ถ่ายภาพบรรยากาศมุมสูงครับ โรงแรมพานหินรีเจ้นท์ 304 ปราจีนบุรี
หน่อยนึงก็เอาเนาะ
หน่อยนึงก็เอาครับ หน่อยนึงก็เอา
ติ่ง
มันเป็นความทรงจำผมชอบนะ
เออ
ไปไหนมาถ่ายอะไรลงเก็บไว้ แต่ละปีแต่ละปีมันแจ้งเตือนมาเงี้ย
อืม แต่มันก็สวยเหมือนกันเด่นเนาะ
ครับ
มุมสูงเนี่ย แขกถูกใจเข้าแต่ชั้น6ก็แย่เลย
<laughs> ตึกนี้จะเป็นตึกโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ครับ ตึกสร้างใหม่ ไกลๆหน่อยก็จะเป็นตึกโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 304 สระว่ายน้ำป้า น่าเล่น น่าเล่น <laughs> โอเคครับ
น่าเล่นอยู่